เดียวกันนะก็จะมีหลายขนาดนะคะการที่มีคลื่นหลายขนาดการที่และทิศทางของลมคิดว่ามาจากทิศทางเดียวกันตลอดไหมคะ ไม่นะคะก็จะมีหลากหลายทิศทางนะคะแล้วแต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยลมทิศทางลมหลักๆพอจะทราบไหมคะว่ามาจากทิศไหนได้บ้าง
ตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้
ตะวันตกเฉียงใต้ตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นลมมรสุมที่เป็นมรสุมหลักนะคะในประเทศไทยเพราะฉะนั้น
ตะวันออกเฉียงเหนือ
ทิศทางนะคะจริงๆแล้วถามว่าลมประจำถิ่นก็มีนะคะมีหลายหลากหลายทิศทางมากเพราะฉะนั้นในแง่ของของชายฝั่งเนี่ยหรือว่าลมคลื่นในทะเลจริงๆก็มีหลายทิศทางเหมือนกันเพียงแต่ว่า ทิศทางหลักๆมันมีจากทางไหนก็จะมีทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตามลมมรสุมกับตะวันตกเฉียงใต้นะคะ มันในแง่ของ เรารู้แล้วว่า คลื่นมีความแตกต่างกันทางขนาดแล้วก็ทิศทางนะคะมีความผันแปรอยู่เสมอด้วยนะคะไม่เท่ากันทุกวันนะคะบางครั้งก็ในบางวันอาจจะมีคลื่นขนาดใหญ่บางวันอาจจะเงียบไปเลยก็มีนะคะบางวันอาจจะเงียบไปเลยก็มีอันนี้ลักษณะเป็นของ กระบวนการเกิดคลื่นนะคะคลื่น คลื่นเมื่อเกิดจากลมแล้วนะคะลมที่พัดจากนอกชายฝั่งนะคะแล้วก็ เคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งเนี่ยนะคะก็จะมีลักษณะของ จริงๆแล้วเวลาที่จะ ช่วงที่คลื่นนะคะถูกลมพัดผ่านบนผิวน้ำเนี่ยเราพบว่ารูปร่างของคลื่นเนี่ยจะไม่ค่อย แน่นอนนะคะจนกระทั่งมันหมดอิทธิพลของลมไปแล้วแล้วคลื่นก็ยังจะมีการเคลื่อนที่ต่อเชื่อไหมคะว่าคลื่นสามารถเคลื่อนที่ได้หลายๆพันกิโล นะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นคลื่นที่ชายฝั่งพัทยาหรือว่าคลื่นที่ชายฝั่งชะอำอาจจะมาจากฟิลิปปินส์ก็ได้นะคะโอ้นะคะจริงๆนะเออเป็นไปได้นะคะเป็นไปได้เพราะว่ามันมาไกลนะจะเคลื่อนที่ได้เรื่อยๆนะคะแล้วมันจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆจนกระทั่งนะคะ ตามพลังงานที่ได้รับจากลมนะคะจนกระทั่งเข้าสู่ชายฝั่งนะคะบริเวณที่ เข้าสู่ชายฝั่งเนี่ยนะคะ ลักษณะของคลื่นเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง สูงขึ้นนะคะสูงขึ้นเนื่องจากมันมีแรงเสียดทานระหว่างตัว ท้องน้ำนะคะแล้วก็ทำให้คลื่นเนี่ยต้องพยายามยกตัวนะคะยกตัวสูงขึ้นเพื่อจะรักษาระดับพลังงานของมันเองอันนี้จะพูดสั้นๆแล้วกันนะคะ จนกระทั่งยกตัวถึงระดับหนึ่งนะคะมันไม่สามารถที่จะคงรูปตัวเองได้มันก็จะเริ่มแตกตัวเคยเห็นคลื่นแตกตัวบริเวณชายฝั่งไหมคะเป็นฟองขาวๆนะคะจากนั้นก็หลังจากที่แตกตัวปุ๊บเนี่ยมันก็จะซัด สาดขึ้นบนสู่ชายฝั่งแล้วก็สลายพลังงานของตัวมันเองที่ได้รับจากลมไปในที่สุดที่ชายฝั่งมันก็จะจบการเดินทางของคลื่นนะคะทีนี้เวลาที่คลื่นเดินทางมาแล้วนะคะจะทำให้เกิดกระแสน้ำนะคะจะเห็นว่าเส้นเส้นสีดำดำดำข้างล่างนะคะคลื่นจะมีลักษณะของทำให้เขาเรียก เหนี่ยวนำทำให้เกิดกระแสน้ำเวลาที่ ซัดสายไปในบนชายฝั่งแล้วเนี่ยบางบางครั้งก็ไม่สามารถที่จะสลายพลังงานของตัวเองได้หมดก็จะมีการไหลย้อนกลับมานะคะน้ำก็จะมีการไหลย้อนกลับมาเหมือนกัน ในแง่ในแง่ของตรงบริเวณที่อยากจะให้สนใจอีกนิดนึงก็คือตรงบริเวณคลื่นแตกตัวนะคะหรือว่า ตรงที่มันมีฟองฝอยๆเนี่ยตรงบริเวณนั้นเนี่ยจะมีลักษณะของความปั่นป่วนของน้ำมากเวลาที่คลื่นมันแตกตัวมันพยายามสลายพลังงานของมันการที่พลังงานของมันเนี่ย กำลังสลายตัวเนี่ยมันจะมีการยก ตะกอนของท้องน้ำขึ้นมานะคะเวลาที่ตะกอนมันถูกยกขึ้นมานะคะเนื่องจากความปั่นป่วนของตัว การแตกตัวของคลื่นเนี่ยนะคะกระแสน้ำที่เกิดขึ้นตรงนี้ก็จะมีการพาเอาตะกอนเคลื่อนที่ไปด้วยนะคะเคลื่อนที่ไปด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าตะกอนหรือว่าวัสดุท้องน้ำนะคะมีการเคลื่อนที่โดยกระแสน้ำนะคะแล้วก็ด้วยอำนาจของคลื่นที่มันแตกตัวนะคะ โอเคนะคะ ก็นะคะอย่างที่พูดที่กล่าวไปเมื่อกี้นะคะว่าบริเวณที่คลื่นแตกตัวเนี่ยใช้ บริเวณที่คลื่นแตกตัวที่ชายฝั่งนี้จะมีความปั่นป่วนมากนะคะเพราะว่ามีการถ่ายเทพลังงานทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของตะกอนท้องน้ำแล้วก็ตะกอนขนาดเล็กๆเนี่ยก็จะถูกยกสูงขึ้นแล้วก็ถูกคลื่นพัดพาไปในสภาพของแขวนลอยนะคะ อันนี้ให้ดูเท่ๆเฉยๆนะคะไม่ต้องอ่านก็ได้ เมื่อคลื่นนะคะในกรณีที่คลื่นของเราเนี่ยคิดว่า คลื่น มันมาจากทิศทางต่างๆนะคะแสดงว่าเวลาที่คลื่นเข้ากระทำเข้าวิ่งเข้าสู่ชายฝั่งเนี่ยมันก็มีการบางบางครั้งมันก็มีการทำมุมกับ ชายฝั่งนะคะคือไม่ได้เข้าตั้งฉากนะคะเพราะในเวลาที่เราคลื่นมัน เคลื่อนที่แล้วก็กระทำทำมุมกับชายฝั่งอย่างนี้นะคะอย่างนี้ มันจะทำให้เกิดนะคะ กระแสน้ำนะคะในสองทิศทางก็คืออันที่หนึ่งกระแสน้ำในทิศทางที่ตั้งฉากกับชายฝั่งแล้วก็กระแสน้ำในแนวตามแนวชายฝั่งนะคะเพราะฉะนั้นกระแสน้ำเนี่ยเป็นอีกตัวการหนึ่งหรือว่าเป็นอีกกระบวนการหนึ่งที่มีผลต่อการ เปลี่ยนแปลงของชายฝั่งของเรานะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของเราเนี่ยเราต้องรู้จักสองกระแสน้ำสองชนิดนี้คือตั้งฉากกับชายฝั่งแปลว่าอะไรคะตั้งฉากกับชายฝั่งคือกระแสน้ำที่พัดพาวิ่งเข้าแล้วก็วิ่งออกจากชายฝั่งในแนวตั้งฉากนะคะอีกอันหนึ่งก็คือวิ่งไปตามแนวชายฝั่งนะคะวิ่งไปตามแนวชายฝั่ง อ่านะคะคราวนี้ในบริเวณที่ใกล้ๆชายฝั่งเนี่ยจะเป็นบริเวณที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะเนื่องจากบริเวณนี้จะมีการปั่นป่วนของพลังงานเนื่องจากการแตกตัวของคลื่นอย่างที่กล่าวไปแล้วทำให้ ตะกอนทรายท้องน้ำถูกยกตัวสูงขึ้นนะคะแล้วก็ถูกพัดพาไปกับกระแสน้ำกระแสน้ำมีกี่ทิศทางนะคะสองทิศทางคือในทิศทางตั้งฉากกับขนานชายฝั่งเพราะฉะนั้นในแง่ของทิศกระแสน้ำนะคะตะกอนที่ถูกพัดพาไปโดยกระแสน้ำที่ตั้งฉากกับชายฝั่งมันก็จะพัดออก ด้านนอกนะคะด้านนอกชายฝั่งหรือว่าพัดเข้าชายฝั่งนะคะอีกแบบหนึ่งก็คือกระแสตะกอนที่ถูกกระแสน้ำตามแนวชายฝั่งนะคะหรือว่าขนานแนวชายฝั่งพัดพาไปมันก็จะไปตามนั้นขึ้นอยู่กับว่าณขณะนั้นตะกอนเนี่ยโดนอิทธิพลของกระแสน้ำตัวไหนพาไปนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นในแง่ถ้ากระแสน้ำมีสองรูปแบบการเคลื่อนที่ของตะกอนก็จะมีสองรูปแบบเหมือนกันก็คือตะกอนที่เคลื่อนที่ในแนวตั้งฉากกับชายฝั่งนะคะ เราจะเรียกว่า เป็นถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเรียก onshore offshore คือเข้าเข้าออกออกนะคะเข้าเข้าออกออกเพราะกระแสน้ำ ที่เข้าสู่ชายฝั่งนะคะก็มีกระแสน้ำที่ไหลออกจากชายฝั่งก็มีนะคะในแง่ของตะกอนที่ถูกอิทธิพลอันนี้ก็จะวิ่งเข้าวิ่งออกอยู่บริเวณชายฝั่งอีกแบบหนึ่งนะคะกระแสน้ำที่วิ่งตามแนวชายฝั่งนะคะ ตะกอนที่ได้รับอิทธิพลจากกระแสน้ำตามแนวชายฝั่งก็จะวิ่งวิ่งไปแล้วส่วนใหญ่จะวิ่งออกไปเลยนะคะวิ่งออกไปเลยจนกว่าจะมีกระแสน้ำอาจจะมีบางบางฤดูกาลที่วิ่งที่กระแสน้ำมันไหลย้อนกลับมามันก็ตะกอนก็จะถูกพัดพาย้อนกลับมานะคะก็จะมีลักษณะสองส่วนนี้สองแบบนี้นะคะสำหรับตะกอนตามแนวชายฝั่งนะคะ อันนี้จะเป็นทิศทางของตะกอนนะคะถ้าพื้นที่ของเราเป็นพื้นที่เราพิจารณาตรงจุดนี้สมมติว่าเราบ้านเราอยู่ตรงแถวนี้นะคะเราอยากรู้ปริมาณที่ตะกอนชายฝั่งนะคะที่เคลื่อนที่เข้านะคะชายฝั่งกับเคลื่อนที่ออกจากชายฝั่งเนี่ยมันอาจจะมีปริมาณที่ไม่เท่ากันก็ได้นะคะมันอาจจะมีนะคะเป็นจริงๆแล้วในความเป็นจริงมันก็ไม่ค่อยเท่ากันนะคะ อ่าโอเค ถ้าในกรณีที่ปริมาณตะกอนนะคะเข้ามาในพื้นที่ชายฝั่งมากกว่าออก จริงๆมันมีทั้งเข้าทั้งออกแน่นอนนะคะเพราะว่าทิศทางของกระแสน้ำมันมีหลากหลายมันก็ต้องมีตะกอนที่เข้ามาในชายในพื้นที่ของเราและก็มีปริมาณตะกอนที่ออกจากพื้นที่ของเราถ้า ปริมาณตะกอนเข้ามากกว่าออก จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ดิน
ดินก็จะงอกใช่ไหมถ้าเกิดการทับถมดินก็จะงอกเพิ่มนะคะอ่าเห็นไหมคะอันนี้ต้นไม้เดียวกันนะคะแล้วงอกเพิ่มนะคะเห็นไหมคะอ้าวขอโทษทีค่ะวางผิดนิดนึงนี่ก็จะงอกเพิ่มแต่ถ้าปริมาณตะกอนที่เข้ามาจากเข้าสู่ชายฝั่งมากกว่าออกนะคะ มันก็จะเป็นการกัดเซาะนะคะอันนี้ จะเป็นหาดใดก็ไม่รู้ละนะคะแต่ว่าเห็นชัดมากๆว่ามันกัดเซาะแล้วคิดว่ามันจะกลับคืนมาไหมคะจะกลับมาเหมือนเดิมไหมคะเนี่ยไม่น่ากลับนะหายไปขนาดนี้นะคะหายไป ห้าสิบปีหายไปขนาดนี้คงไม่กลับมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในแง่ของเราเนี่ยถึงไม่มีสิ่งก่อสร้างอะไรมันก็มีการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้แหละเพราะว่าอันที่หนึ่งนะคะ มันเกิดการเปลี่ยนแปลงของตะกอนนะคะการเปลี่ยนแปลงของชายฝั่งอย่างที่บอกว่าเรามีสองแบบก็คือถ้าตะกอนเข้ามากกว่าออกมันก็จะเกิดการทับถม ใช่ไหมคะทับถมถ้าออกมากกว่าเข้าก็กัดเซาะนะคะ